ท่านผู้ชมครับการทำเกษตรยุคใหม่ครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับในการทำเกษตรเรียกว่าก้าวสู่ smart farmer ครับหรือว่าเกษตรกรยุคใหม่แบบมืออาชีพครับวันนี้ผมลงพื้นที่มาที่ทุ่งนาครับมาดูเรื่องของเทคโนโลยีที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรทำนากันนะครับด้วยเรียกว่านวัตกรรมครับ smart drone ท่านผู้ชมครับเรียกว่าเป็นโดรนพ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับช่วยพี่น้องเกษตรกรประหยัดเวลาได้อย่างน่าสนใจครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณปกรณ์กิจตานตาวรรัตน์ครับก็เป็นผู้บริหารการตลาดครับของ Smart Drone ครับสวัสดีครับคุณปกรณ์กิจครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้การทำเกษตรยุคใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะฮะ
ถูกต้องครับ สมัยนี้มันต้องหันมาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วครับ
ครับ
รถเกี่ยวเอ่ย
อ่า
รถไถรุ่นใหม่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉีดพ่นยา
ครับ
วันนี้ทางบริษัทเราก็มีโดรนนะฮะ
โดรนเพื่อการเกษตร
เพื่อการเกษตรรุ่น เอช ไฟว์ เอ็น วัน
เป็นโดรนเพื่อการเกษตรยุคใหม่
เกษตรกรสนใจมากครับ
สนใจมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เครื่องนี้อ่าทำอะไรได้บ้างครับ
smart drone ของเรานะครับก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ
อ่า ครับ
ฮอร์โมนสารอินทรีย์สารเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาปราบศัตรูพืชได้หมดเลย
อ่า หรือแม้แต่ฮอร์โมนพืชสำหรับพืชเนี่ยนะ
สำหรับพืชนะ
นะครับหรือว่าสารป้องกันแมลง
ครับ
นะครับหรือแม้แต่น้ำหมักชีวภาพ
ได้หมดเลยฮะ
ได้หมดเลยนะฮะทำเกษตรอินทรีย์ก็ได้
ได้เลยดีมากเลยครับ
สามารถ พ่นได้เช่นเดียวกัน
ก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เยอะนะฮะ
ครับ
ที่ได้แน่ๆเลยคือประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาใช่ไหมครับ
ประหยัดแรงงานผู้ที่รับจ้างรับบริการต่างๆก็
อ่า
มีน้อยนะฮะ
ครับใช่
อันนี้ก็เป็นตอบโจทย์
ตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกร
ให้พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นนาข้าว
ครับ
ไร่อ้อย
อืม
มันสำปะหลังนะฮะปลูกมา สามสี่ เดือนฉีดพ่นไม่ได้ก็เราก็เอาโดรนไปบินฉีด
อ่า บินฉีดเลย
ครับเพราะว่าโดรนเราบินสูงได้
อืม
ที่สำคัญนะ
ครับ
อย่างนาข้าวเนี่ย
อ่า
เราใช้โดรนบินเราไม่ต้องไปเหยียบย่ำต้นข้าวให้หักเสียหายพังนะครับ
ใช่ใช่เวลานาข้าวเหมาะเลย
เหมาะเลยนะครับ
แล้วก็พืชไร่เห็นบอกข้าวโพดก็เหมาะมาก
ใช่ครับ ข้าวโพดนี่ก็
อ้อยก็ไร่อ้อยก็เหมาะแล้วฮะ
ใช่ครับเวลาพืชสูงๆแล้วเราเวลาเราไปฉีดมันก็ฉีดไม่ได้บางพี่น้องเกษตรกรบางท่านเนี่ยเวลาพืชสูงแล้วก็หยุดแล้วไม่สามารถที่จะให้อาหารเสริมพืชได้อย่างข้าวโพดเนี่ยสองเดือนก็เลยหัวแล้วก็เดินฉีดไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถเอาโดรนบินนะฮะได้ระดับก็ฉีดพ่นเขาไล่หนึ่งก็นาทีสองนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ
อ่า ครับ ครับ อ่าหนึ่งนาทีต่อหนึ่งไร่
ได้ใช่ครับ
นะครับเห็นบอกว่าโดรนของเราเนี่ยบรรจุน้ำยาหรือว่าปุ๋ยเนี่ยนะฮะประมาณห้าลิตร
ครับ ห้าลิตรครับเนี่ยฮะบรรจุตรงนี้เลยห้าลิตรนะ
ฮะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับห้าลิตรตรงนี้นะฮะ
ฮะ
นะครับห้าลิตรฉีดได้ห้าไร่
ห้าไร่นะครับใช้เวลา
ใช้เวลาห้านาที
ห้านาที
โอ้โหห้านาทีห้าไร่ฟืดเลย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าสเปรย์เนี่ยนะฮะที่มีอยู่เนี่ยนะสามจุดเนี่ยแม่นยำมาก
อ่า แม่นยำครับ
ครับ
มีความละเอียด เป็นละอองอย่างดีเลยนะครับ
ไวเลยใช่ไหมแล้วลมใต้ใบพัดนี่เห็นบอกว่าจะเปิดใบ
ใช่ครับ ครับ เพราะเวลาเราฉีดละอองน้ำมันจะลงไปข้างล่างแล้วก็ม้วนเข้ามาใต้ใบ
อ๋อละอองปุ๋ย
อย่าง ใช่ครับ
ฮอร์โมนก็จะ
ฮอร์โมนก็จะ
เรียกว่า
ไปเข้าใต้ใบได้ด้วย
มีประสิทธิภาพด้วย
ใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าสวนผลไม้ก็เหมาะมากลูกค้าหลายที่เป็นสวนผลไม้เหรอฮะที่ซื้อโดรนไปเนี่ย
ครับ ถ้า ใช่ครับอย่างสวนลำไยนะฮะปาล์มอะไรพวกนี้ฮะที่มีพื้นที่เยอะๆนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับสวนทุเรียนได้สวนมะม่วงได้
ทุเรียนได้เลยอ่ายิ่งสูงเราก็สามารถฉีดได้
เห็นบอกว่านิยมใช้ตามฟาร์มใหญ่ๆทั่วไปด้วยเจ้าของฟาร์มซื้อไปใช้เองเหรอฮะ
ครับ อย่างที่บอกครับบางฟาร์มก็ไม่ค่อยมีแรงงานเข้าไปช่วยครับ
ครับ อืมใช่
ก็เอาโดรนเข้าไปใช้แค่คนคนเดียวนะฮะ
ฮะ
บังคับโดรนเป็นก็บินไปได้ทั่วแล้วครับ
ควบคุมไม่ยาก
ควบคุมไม่ยากครับ
ทำงานไม่ยาก
ไม่ยากเลย
พี่น้องชาวนาก็สามารถบังคับโดรนได้
ครับเวลาซื้อโดรนจากเราไปเนี่ยเราก็จะให้ท่านมาอบรมวิธีการบินต่างๆให้เข้าใจก่อน
ครับ ครับ ท่านก็สามารถไปใช้ได้เรามีการอบรมการสอนวิธีการใช้วิธีการบังคับ
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับแล้วก็รับประกันยังไงครับเนี่ยโดรนเรา
ก็มีการประกันไว้นะฮะอุปกรณ์ต่างๆหนึ่งปี
หนึ่งปีนะครับก็เรียกว่าดูแลอบรมให้คำแนะนำในการใช้อยู่แล้ว
นะครับ ครับ ครับ
นะครับ
เกษตรกรนะครับที่ฉีดยาพ่นแมลง ยาฮอร์โมนเนี่ยนะครับหนึ่งต้องใช้แรงงานเยอะ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็มารับจ้างไม่ได้ โดยมากสารเคมีก็จะติดตามร่างกายพาให้สุขภาพไม่ดีนะครับอายุไม่ยืนอ่ะอ่านะครับอายุไม่ยืนนะครับจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยนะครับผมอยากให้นะครับนักเรียนนะครับจะเป็นเทคนิคเทคโนให้ผลิตตัวนี้มานานแล้วแต่มาวันนี้นะครับเห็นโดรนนะครับที่เป็นเครื่องมือด้านการเกษตรนะครับดีมากเลยครับพอใจ นะครับโดรนตัวนี้นะครับจะช่วยประหยัดไม่ให้เกษตรกรเปื้อนยาฆ่าแมลงลดต้นทุนเรื่องการเกษตรเพราะว่าจริงๆแล้ว นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแพนเรามีกลุ่มเกษตรกรทำนาแปลงใหญ่ตัวนี้อยากได้มานานแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประสิทธิภาพไวทันใจข้าวก็ไม่ช้ำคนไม่ต้องไปลุยย่ำข้าวโดรนตัวนี้นะครับฉีดมาเนี่ยนะครับข้าวไม่มีการช้ำเลยไม่มีการเสียหายตัวนี้อยากได้ครับ
ถ้าเราไปทำเอง เราก็แพ้ยาค่ะ เวียนหัว มึนหัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำไม่ไหวอะ พอเราทำเยอะเราก็คือต้องหาแรงงาน แรงงานเดี๋ยวนี้ก็หายาก หายากเราก็ต้องไปจ้างจากที่ไกลๆมาก็เสียค่าใช้จ่ายไหนจะค่ารถไหนจะค่าไร่ละ มันก็คือบวกเข้าไปอีก มันก็คือมันเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ไม่ต้องใช้แรงงานคนมันก็ดี หนึ่งมันก็ปลอดสารพิษ คือทำให้คนเราหลีกเลี่ยงที่จะโดนสารพิษโดยตรงนะคะ มันก็คือทำให้เออสุขภาพไม่ว่าของเราหรือของลูกจ้าง ก็จะดีขึ้น การทำงานมันก็ทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ใช้เวลานานครับ พอจะได้ไร่หนึ่งต่อคนอย่างเงี้ยถ้าแดดร้อนๆมากๆก็ทำไม่ได้ครับวันต่อคนก็ได้ประมาณสิบไร่ครับต่อคน ดีครับโดรนพ่นยาเนี่ยดีมากครับ และประสิทธิภาพก็ดีด้วยใช้เวลาไว และตัวเราเองก็ไม่ต้องโดนไม่ได้รับสารเคมีด้วยครับก็คือว่าวันหนึ่งก็เราไม่ต้องโดนสารเคมีแต่ว่างานของเราอ่ะมันสำเร็จมันคือว่าใช้เวลาไวครับประสิทธิภาพดีดีมากครับ
โดรนเพื่อการเกษตรยุคใหม่ smart drone เหมาะสำหรับใครครับคุณประกรณ์กิจครับ
เหมาะกับเกษตรกรมืออาชีพจริงๆ อย่างเช่นผู้ที่ให้รับบริการฉีดพ่นยานี่ก็
ครับ
ดีมากเลยนะฮะ
เหมาะเลยนะฮะ
ถ้าไม่ต้องไปสัมผัสจากสารเคมีแล้วตอนนี้นะฮะถ้าใช้เครื่องโดรนของเราเนี่ย
ครับ ฮะ
เรากรอกเครื่องยาแล้วก็ปล่อยบินไปไม่ต้องไปสูดดมแล้วครับ
อ่า
อยู่ห่างเขายี่สิบเมตรก็ได้
ดีต่อทั้งพี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะทั้งผู้ประกอบการด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ทำงานรวดเร็วอย่างที่คุณประกรณ์กิจเล่าเนี่ยนะห้าไร่ภายในห้านาที
รวดเร็วด้วย ครับ
อย่างนี้วันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะไปรับจ้างได้เป็น
ร้อยร้อยไร่ฮะ
เป็นร้อยๆเลยนะ
ครับ
โอ้ทำกันมาแล้วด้วย
ทำมาแล้วครับเกษตรกรวิ่งเดินเดินฉีดเองเขาบอกวันละสิบไร่เอง <laughs> แต่โดรนของเราเนี่ยไปได้เป็นร้อยร้อยไร่นะฮะวันวันหนึ่ง
เต็มที่ สิบไร่นี่ของเรานี่สิบนาทีเอง
ใช่
เสร็จแล้วนะฮะปกติเนี่ยนะครับเวลาเขารับจ้างฉีดพ่นยาเนี่ยเขาคิดกันไร่ละเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ไร่ก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับ
หลักร้อยนะฮะแต่ของเราเนี่ยสามารถฉีดพ่นได้เยอะอาจจะรับลูกค้าได้ราคาไม่ต้องสูงมาก
ครับ ใช่
เกษตรกรก็ลดต้นทุนลงไป
ถูกต้องครับเกษตรกรก็ประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายลงผู้รับบริการฉีดพ่นก็
ครับ ได้รายได้
ได้รายได้เยอะขึ้น
ที่สูงขึ้น
สูงขึ้นแล้วก็
ครับ
เวลาเหลือเยอะ
อย่างนั้นพี่น้องชาวนาที่ทำนาอยู่อาจจะสามสิบไร่ห้าสิบไร่ร้อยไร่
ครับ
ก็เอามาใช้ในที่นาของตัวเองแล้วก็ไปรับจ้าง
ได้เลย ไปรับจ้างต่อ
ผู้ที่สนใจครับอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดต่างๆได้ไหมครับ
ตรงนี้เราก็รับแค่จังหวัดละจุดทั่วประเทศฮะ
เป็นโชว์รูมนะฮะ
เป็นโชว์รูมนะฮะก็ติดต่อเข้าทางบริษัทเราได้เลยก็เราก็จะไปดูพื้นที่ให้
อืม ครับ
ไปดูรูปแบบการ ทำโชว์รูม
ครับเป็นโชว์รูมเป็นศูนย์สาธิต
ครับ
ศูนย์แนะนำโดรนของเราประจำจังหวัดนะฮะ
ถูกต้องครับครับก่อนที่จะเป็นศูนย์เราก็ต้องมาฝึกอบรมกันก่อน
นะครับ เราก็จะมีหลักสูตรสำหรับการฝึกอบรมให้ใช่ไหมครับหรือผู้ที่สนใจธุรกิจเนี่ยเรามีงานสัมมนาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ มีครับมี
ครับเข้ามาร่วมงานสัมมนาได้ครับอืม
เดือนนี้ฮะที่นครสวรรค์ก็จะมีการประชุมสัมมนา
ครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจให้เราจัดสัมมนาก็ได้
ได้เลยครับ
ได้นะฮะ
สนใจอยากจะ
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ทดลองโดรนเอาไปลองบินอะไรต่างๆอยากจะให้บริษัทไปให้ข้อมูลอะไรต่างๆก็ได้ครับได้เลย
ครับ ครับ ได้เลยเห็นบอกช่วงนี้พิเศษมาก
ครับ
มีโปรโมชั่นสำหรับร้อยท่านแรกที่สนใจสั่งซื้อเป็นยังไงฮะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นร้อยท่านแรกนะฮะร้อยร้อยลำแรกเนี่ยเราจะลดเป็นพิเศษนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
ก็ลดให้
ลดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งร้อยท่านแรกที่สนใจนะครับจองมาเนี่ย
หนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นครับ
ลดทันทีหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับสนใจต้องด่วนเลย
ด่วน
<laughs> นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับจังหวัดละหนึ่งท่านเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับตามคุณสมบัติที่บริษัทกำหนด
นะติดต่อเข้ามาทางบริษัทเราได้เลยครับ
ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับถ้าสนใจครับ โดรนนะครับเพื่อการเกษตรยุคใหม่ ติดต่อคุณประกรณ์กิจ
ครับ
และก็ทีมงานได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับวันนี้ขอบคุณคุณประกรณ์กิจที่ร่วมรายการขอบคุณมากคร
ครับ คัรับ
บ